เรื่องเล่าลี้ลับ หมอณีและผองเพื่อน ฝัน จินตนาการ หรือเรื่องจริง มาล้อมวงเล่าเรื่องกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของภพชาติ ในโลกมนุษย์ของเรานี้ก็จะมีโลกของต่างมิติทับซ้อนกันอยู่ นอกจากเรื่องของจักรวาลของกาแล็กซี่ดวงดาวต่างๆ เฉพาะโลกของเรานี้ก็จะมีมิติลี้ลับมากมายที่อยู่ทับซ้อนกัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆท่านใดมีความรู้สึกเหมือนที่หมอนีเคยเป็นเคยรู้สึกหรือว่ารับรู้บ้าง หมอนีคิดว่าตัวเองเป็นลูกหลานของพญานาคมาเกิด ภพชาติหนึ่งหมอนีเคยเกิดเป็นลูกหลานพญานาค อยู่ที่เมืองบาดาล ในความรู้สึกหลายๆอย่าง มันบ่งบอกว่าเป็นแบบนั้น และมีหลายๆท่านที่มีญาณวิเศษ ก็มักจะบอกว่าเห็นภาพหมอนีอยู่ในเมืองบาดาล แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีใครเป็นเหมือนเราบ้าง แต่ที่แน่ๆ กลุ่มลูกหลานสายญาณพญานาค เท่าที่หมอนีได้พบเจอและได้สัมผัส มักจะเป็นคนที่ถือสัจจะเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเกิดไปพบเจอใครที่พูดจาไม่มีสัจจะ พวกเราลูกหลานพญานาคเราจะหลีกเว้น จะไม่อยากคบหาสมาคมด้วย และพวกเรามักจะชอบทำบุญ เวลาอธิษฐานจิตก็มักจะนึกพูดถึงแต่เรื่องของบุญเรื่องของการดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จิตใจจะฝักใฝ่ในเรื่องของบุญกุศลเป็นที่ตั้ง ข้อดีก็มีมากมายนะคะ เขาบอกว่าพญานาคมีสมบัติมากมาย ลูกหลานพญานาคต้องมี สมมุติว่าถ้าเกิดเราจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขัดสน ก็ให้อธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราขอเบิกสมบัติที่มีเคยมีอยู่ในเมืองบาดาลให้กลับมาให้เราใช้ในโลกของมนุษย์ และอีกหลายๆเรื่อง ที่กลุ่มลูกหลานพญานาคมักจะพบเจอ บางคนก็บอกว่ากลุ่มลูกหลานพญานาคมักจะไม่ค่อยสมหวังในความรัก สาเหตุหนึ่งค่ะ หมอนีคิดว่า เพราะว่า สายยานพญานาคส่วนมากจะอธิษฐานจิต มาเกิดกันเพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้น ก็เลยทำให้ คนกลุ่มนี้ มักจะไม่ค่อยสมหวังในความรักหรือว่าจะไม่สนใจในเรื่องของความรัก แต่ถ้าจะให้ ในเรื่องของความรักสมหวัง อาจจะต้อง มีการแต่งงานกับคนต่างชาติต่างศาสนา แบบนี้ก็จะสามารถแก้เคล็ดได้ หรือว่าต้องไปขออธิษฐานจิต ขอพรให้ความรักสมหวัง อันนี้ก็เป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่ง หรือไม่งั้นก็ต้อง แก้เคล็ดด้วยการมีคู่แบบที่อยู่กันคนละที่ พบเจอกันเป็นบางครั้งบางคราว แบบนี้ก็ช่วยได้นะคะ ในถ้า เอ่อ สายยานลูกหลานพญานาคท่านใดที่มีปัญหาเรื่องความรัก กลุ่มลูกหลานสายยานพญานาคโดยส่วนมาก มักจะมีสัญลักษณ์บางอย่างปรากฏอยู่บนฝ่ามือ อาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ เพื่อนๆลองสังเกตฝ่ามือตัวเองดูนะคะ สัญลักษณ์นี้หมอนีเรียกว่าสัญลักษณ์ของแอ่งน้ำ จะมีลักษณะคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะอยู่ใกล้ๆข้อพับแขน ลองสังเกตดูนะคะ เล่ามาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ว่าสิ่งที่หมอนีพูด จริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ จินตนาการ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามช่องหมอนียิปซีร่ำรวยให้ด้วยนะคะ